เราจะมาทำข้าวมันไก่กันนะคะคุณ คนอันนี้น่องไก่นะคะทุกคนน่องไก่แต่แยกหนังไว้แล้วไว้เจียวนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยดำแล้วจะมีขิง แล้วก็จะมี หัวไชเท้ากับอันนี้นะคะ ผักชีนะคะ โอเคเราไปทำกันเลย
ทำหัวไชเท้านะครับแล้วแบบ วันนี้ผมจะมาแม่ผมจะสอนทำ ก่อนเลยนะครับ
วันนี้พ่อครัวตัวน้อยจะมาช่วยแม่ทำกับข้าวนะคะ แม่ก็เลยสอนให้เลยค่ะ นี่มาทำนะคะ ปอกหัวไชเท้าแบบนี้นะคะก็คล่องอยู่นะคะ นางบอกว่านางไปกินที่ ไอโรงเรียนมาวันนี้ ก็เลยบอกว่ากินไม่อิ่มเลยแม่ แม่ขอทำกับไอ ข้าวมันไก่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ก็เลยมาจัดให้เลยค่ะ แม่ก็มาจัดให้ นี่มาทำกินเองเลย แต่ว่าอาจจะแบบ ทำแบบ <laughs> ไม่ต้องให้มันอันนั้นมากเนาะ ก็เลยไม่ต้องเอามันๆมากนะคะทุกคนเราทำได้ใช่ไหม เนี่ย แล้วก็มาทำกันเลยกระปอกนี่นางก็ ทำได้นะคะ นี่หั่นเป็นแว่นๆ นี่เตรียมทำน้ำซุปนะคะทุกคน นี่เลย เนี่ยเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เทลงไป นี่ก็มีรากผักชีแล้วก็ไอ้พริกไทยดำนะคะ ทุกคนใส่ลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เมื่อกี้ แล้วก็ ใส่รสดีนิดนึงนะคะ เพราะปรุงอ่ะ ปรุงให้น้อยที่สุดนะคะ นี่ใส่ลงไป แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็เอาไก่ลงไป น่องไก่ของเราที่จะเอาไปทำข้าวมันไก่นะคะ อันนี้แบบเอาไม่มีหนังนะคะ เพราะว่าเอาหนังไปเจียวใช่ไหมคะ ไปเจียวเพื่อจะทำข้าวมันไก่นะคะ ต้มน้ำซุปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียม ผัดข้าวหุงข้าวกันเลยค่ะ นี่ก็ใช้ รากผักชีกับ อันนี้นะคะ ขิงโขลกเขารวมกันเลย ปกติเขาจะทำเป็นแว่นใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ต้องแบบนั้นเลย เพราะว่าเราจะทำเหมือนข้าวมันไก่ฮ่องกงนะคะทุกคน นี่ แล้วก็โขลกโขลกโขลกแบบนี้ให้ละจนละเอียดนะคะทุกคน เนี่ย <laughs> ลีลานี้ใช้ได้เลยนะ นี่แบบนี้เลยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราเห็นไหม
ครับทุกคน อันนี้ประมาณแค่นี้พอแล้วนะครับทุกคน
เอาประมาณนี้แหละ ก็พอละ แล้วก็
นะ ผมว่าพอแล้วครับแล้วก็อร่อยด้วยครับ
ไปเตรียมทำเลยนะคะทุกคน นี่แล้วก็ไปเจียว ก็อยากจะทำ แต่ว่ามันจะกระเด็นนะคะทุกคน นี่นางก็จะทำ เจียวน้ำมันก่อนนะคะทุกคน นี่น้ำมันก็ได้เยอะนะ พูดถึง นี่เจียวมาเป็นแบบนี้เลยออกมาแล้วก็เอาหนังไว้ให้นางกิน
ครับจากมันไก่
นี่ออกมาแต่แม่
มาใกล้ๆ
จะทำให้ไม่ต้องมันมากนะคะทุกคนโอ้โหตักออกมาเป็น กระบวยนะคะทุกคน ที่เหลือก็ประมาณแบบ
แล้วครับ ทำพอแล้วครับขนาดแค่ใหญ่พอครับ
เอาแค่ช้อนเดียวพอนะคะทุกคน
เราไม่เยอะมาก
เพราะว่าเราจะไม่เอาแบบ ให้มันเยอะมากนะคะทุกคนเราจะทำข้าวมันไก่ที่
มัน ไข่ ก็ยังได้ครับ
สุขภาพดีนะคะเราไม่กินน้ำมันเยอะอันนี้เราเลือกได้นะ ทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เจียวแบบนี้นะคะให้ทุกคน
เร็วๆคนคนคนเร็ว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 คนคนเร็วเร็ว
จนหอมออกกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ เนี่ย
แล้วมันจับก่อน
ตวงแบบนี้นางไม่รอดก็ทำไม่นะคะทุกคนนี่เสร็จแล้วแล้วก็เอาข้าวลง อันนี้กระเทียมเจียวเสร็จแล้วนะคะ เจียวแบบเอากระเทียมเจียวเสร็จแล้วลงใส่ลงไปเลยแบบนี้ แล้วก็ข้าวลงไปนะคะ ทุกคนเอาตวงหม้อเอาตวงเอานะคะ ว่าข้าว ใส่ถ้วยประมาณนี้2ถ้วยนะคะ ก็คือแผงใส่น้ำ3ถ้วยนะคะทุกคนเพราะว่าจะหุงแบบไม่ได้หุงอันนั้นนะคะ ไม่ได้หุงไอ หม้อนะคะหม้อแบบหม้อไฟฟ้านะหม้อหุงข้าวนี่เราจะหุงด้วยกระทะนี่เลยผัดแล้วก็หุงแบบนี้เลยนี่ ใส่น้ำ3ถ้วยนะทุกคนเพราะว่าข้าวแพงไม่ล้างเลยก็คือเอาใส่เลย ข้าวเราสะอาดนะคะทุกคนนี่ ทำแบบนี้นะคะทุกคนก็ต้มไว้แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปิดฝาไว้ แล้วก็มาเตรียมน้ำจิ้มกันคราวนี้พอหุงข้าวเสร็จแล้วก็มาเตรียมน้ำจิ้มแบบนี้เลยโขกๆมีกระเทียมมีพริกขี้หนูแล้วก็ มีขิงใส่ลงไปใส่เต้าเจี้ยวลงไปนิดนึง แบบนี้ แล้วแต่เรามักเราชอบเลยนะคะทุกคนนี่ทำแบบนี้เลย เราจะทำอาหารแบบที่แบบทำให้ลูกแบบไม่ค่อยได้ไปซื้อนะคะทุกคนก็จะทำแบบนี้เลย อยากกินอะไรแล้วก็ทำเมนูนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะลดปริมาณในการปรุงลงนะคะแล้วก็จะปรุงให้น้อยกว่าที่เราเคยกินมานะคะ นี่แต่ก็อร่อยนะ นี่ทำแบบนี้นำลังคกลงไป แล้วก็ปรุงนะคะ ลงปรุงลงไปแบบนี้ใส่ซีอิ๊วดำลงไป เราต้องดูนะคะแล้วก็ใส่มะนาวเอาความเข้มเอาความดำอะไรอย่างเงี้ยปรุงรสเองเลยเพราะว่าเวลาจิ้มเราก็จิ้มให้น้อยนะคะทุกคน อย่าจิ้มเยอะเพราะว่าเราเอามาจิ๊ดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใส่แบบนี้เลยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลก็น้ำตาลนี่แหละเอาน้ำตาลที่ไม่ขัดสีของเราแล้วก็น้ำปลา ลงไปนะคะ แบบนี้แล้วก็ซีอิ๊วลงไปเพราะสีสันมันจะได้สวยนะคะ นี่ เห็นไหม ก็ซิมดูนะคะทุกคนชิมดูทุกอย่างก็ชิมดูใส่เพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง ถ้าจืดก็น้ำปลานิดนึงนะคะทุกคน นี่ข้าวได้แบบนี้เลยหุงแล้วก็ สวยงามนะทุกคนแต่ว่าระหว่างในการรอนี้ขอให้ทุกคนต้อง มาคนตลอดเวลานะคะทุกคนแล้วก็คนแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้คนแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะทุกคนเนี่ยมาดูแล้วมันก็สุก มันก็ใช้ได้แล้วค่ะทุกคนนี่ข้าวมันไก่ทำเองนะคะแคลก็ต่ำกว่าปกติที่เราเคยกินแน่แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะทุกคนแน่แล้วก็มาสับไก่แบบนี้เลย นี่เห็นไหมน่ากิน ไม่ใช่แน่แค่หน้าตานะคะทุกคนความอร่อยก็อร่อยมากเลยนะคะ นี่ แบบนี้เลย แต่จริงๆนางบอกว่านางอยากจะกินไก่ทอดนะคะทุกคนไม่ได้กินแบบนี้แต่วันนี้ก็ เอาไก่ต้มไปก่อนนะคะนี่ แบบนี้หนังทอดไปก่อนหนังทอดที่เราทอดน้ำมันเจียวนั่นแหละให้นางเข้าไปกิน ตกแต่งให้สวยงามนะคะแบบนี้เลย เห็นไหม แล้วก็กินแล้วก็น่าอร่อยแล้วก็ข้าวก็สวยมากเลยอะหุงแบบหุงได้สวยหุงได้ดีมากอะก็คืออร่อยเห็นไหมมาจัด แต่แม่ขอข้าวแบบ กินข้าวมันไก่แต่ว่าเอาข้าวธรรมดากินดีกว่าคุณแม่นะคะ เพราะแม่กำลัง ดูแลเรื่องไขมันอยู่นะคะนี่ก็เหยาะลงไปนิดนึงนะคะ นี่เวลากินก็จะตีกันนิดนึงนะคะเนี่ยเห็นไหม หน้าก็จะแบบ อันนี้มาเห็นไหมนางก็ชอบอร่อย นางบอกว่าอร่อยมากเลยแม่ เนี่ยอร่อยจริงๆนะทุกคนลองไปจัดดูนะคะเราอยากกินข้าวมันไก่ ทำอะไรนะลดน้ำหนักหรือทำอะไรนะเราต้องทำอะไรให้มันมีความสุขทุกคนถ้าไม่มีความสุขเราก็ อยากกินอันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้จริงๆอ่ะกินได้ทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าเราเลือกกินเป็นนะคะทุกคนแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็อร่อยมากขอบคุณมากที่ดูคลิปเราสองแม่ลูกนะคะวันนี้